สวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็มาอัปเดต ทุเรียนปลอดสารทุเรียนไม่พ่นยาฆ่าแมลงนะฮะ ก็วันนี้วันที่ 9 มีนา 2567 นะครับ นี่ก็น่าจะประมาณจากระยะที่ เราเห็นตาดอกนะตั้งแต่ วันที่ 1เนาะวันที่ 1 วันที่ 2มกราเนี่ยก็ผ่านมา 2 เดือน 2 เดือนฝ่าแล้วจนกระทั่งระยะเท่าไข่นกกระทาแล้วนี่ฮะวันที่ 9 มีนาแล้วผมก็ได้ปิดทิ้งไปบ้างแล้วนี่ฮะก็ปิดทิ้งไปบ้างแล้วแล้วก็ เขาก็เนี่ยเหมือนจะมีตาดอกมาอีก <laughs> ก็ชุดนี้ถ้าออกมาเราก็ต้องปิดแล้วพอเราไม่เอาแล้วเราจะเอา มีนานะปีนี้ผมก็แปลกนะสภาพอากาศในช่วงมีนายังสามารถจะทำให้ทุเรียนออกดอกได้นี่ฮะตอนนี้ที่ผม เอาไว้ชุดนี้นี่ผมจะเอาไว้แล้วก็คือจะอยู่แค่นี้แล้วนี่ฮะ อยู่แค่นี้ละก็เนี่ยกิ่งเนี้ยก็จะไว้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีด้านบน นี่ฮะ ด้านบนอีกกิ่งสองกิ่งนะฮะ ก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้หมดแล้ว นี่ครับ อันนี้ผมก็ได้ใส่ ตัวสูตรแห้งไปเนาะนี่ใส่สูตรแห้งก็ จะเป็นตัวผสม824อยู่ 3-4 ขีดเหมือนเดิมนี่ฮะก็เป็นขี้วัวผสมมีแร่ภูเขาไฟแล้วก็ใส่ นี่แล้วก็รดน้ำไปแล้วตอนนี้ก็รดน้ำอยู่ประมาณ วันเว้นสองเว้นวันเว้นสองอยู่ฮะดูแต่อากาศก็ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสัก25 นาที เนี่ยลูกก็ประมาณนี้แล้วนี่ครับ อันนี้เดี๋ยวต้องแต่งออกอีกอันไหนงอๆแล้วก็ต้องแต่งออกอีก เราก็จะเอาไว้ลูกสวยๆนี่ฮะอันนี้ก็คือไม่ได้ปัดดอก จะทดลองดูแต่ว่า ถ้าเราไม่ปัดดอกเนี่ยฮะมันจะทำให้ ทุเรียนเนี่ยทรงมันจะไม่ค่อย มีให้เราเลือกเอาง่ายๆมีให้เราเลือกน้อยหน่อยมันจะเป็นเป็ดเยอะหน่อย เนี่ยด้านบนเนี่ยฮะมันจะเป็นเป็ดเยอะหน่อยเนี่ยแล้วก็จะมีรุ่นนี้ออกดอกมาอีกนี่ฮะประมาณนี้แล้วเนี่ยออกดอกมาใหม่ในช่วงมีนานะผมก็ มีนาภาคตะวันออกอันนี้ผมอยู่ภาคตะวันออกนะก็ ยังสามารถทำทุเรียนออกดอกได้ก็ แล้วแต่เขา <laughs> ผมก็ไม่รู้ก้านยาวมันก็ออกอยู่ฮะ ก้านยาวก็ออกอยู่เนี่ยสภาพต้นก็ประมาณนี้สภาพดินประมาณนี้ใส่ขี้วัว อยู่ประมาณนี้ตอนนี้ใส่ ประมาณสักประมาณสัก 5-6 วันผมก็ใส่ เนี่ยออกดอกอีก ดอกรุ่นใหม่ แล้วก็จะมีด้านบนที่เป็นไข่นกกระทา ไป ค่อยๆขยับขึ้นระยะไข่ไก่ นี่ฮะ อันนี้ที่ผมทดลองก็คือ การพ่นตัวฮิวมิกผมจะพ่นบ่อยนิดนึงฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวฮิวมิกที่ผมใช้เนาะ อันนี้ก็เพิ่งใส่ไปเมื่อเช้าแล้วก็เปิดน้ำรดใส่สูตรแห้งไปนี่ฮะก็ขี้วัวใส่ใช้รถอย่างนี้ใส่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นก้านยาวนี่ฮะ ก้านยาวมีอยู่2กระจุกแต่เป็นพวงนะ นี่ก็ ยังไม่รู้จะติดแค่ไหนก็ยังค่อยๆสลัดอยู่เพราะมันยังไม่ค่อยจะขึ้นเกล็ดเท่าไหร่นี่ฮะ แต่ก็มีดอกรุ่นนี้ออกมาอีกเนี่ย มีอยู่ประมาณ3-4 กิ่งเดี๋ยว ใกล้ๆจะ มันยังเห็นไม่ชัดนะ มันอยู่ข้างบนด้วย <laughs> เนี่ยก็จะมีอยู่แล้วก็หมอน เนี่ยแต่สภาพต้นผมก็อย่างนี้นะ ก็คือไว้หญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปทับหญ้าเลย เนี่ยใส่ปุ๋ย มูลวัวเนี่ยทับหญ้าไปเลยเนี่ยอันนี้ดอก ช่อหนึ่งไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยฮะ มันก็ออกมาอีกนี่ช่อหนึ่งกิ่งบนนี่อีกช่อหนึ่ง เราจะมีกิ่งนู้นอีกช่อหนึ่งก็ ออกรุ่นหลังมาเนี่ยกิ่งนี้อีกสอง น่าจะพอต้น <laughs> รุ่นหลังออกมาผมก็เอาไว้นะเพราะเป็นก้านยาวมีอยู่ต้นเดียวด้วย นี่ฮะ มีอยู่ต้นเดียวด้วย ก็ใช้ในแนวทางนี้ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ นี่ก็มาอัปเดตในปีนี้ เราทำแบบนี้เขาตอบสนองมา ถือว่า โอเคโดยในการ ห่มบ่มดินโดยหลักการคือใช้หญ้าเนี่ย เป็นตัวคุมความชื้นคุม ที่อยู่สร้างที่อยู่ให้ระบบจุลินทรีย์เขามีที่อยู่แล้วเราเติมอาหารโดยการไม่ต้องไปตัดก็คือ หว่านลงไปเลยแล้วก็ตัวสูตรน้ำก็เป็นตัวฮิวมิกเนี่ยดอก นะฮะ โอ้โหมองไม่เห็นเนี่ยมันออกมาอีก <laughs> นี่ฮะ เนี่ยโดยการใช้สูตรน้ำพ่นบ่อยๆก็คือเราทำขึ้นเองได้เป็นตัวฮิวมิกเนาะ แล้วลองกองนี่ก็ ผมว่าสังเกตว่าช่อก็ยาวดีนะเนี่ย ช่อยาวแล้วก็ติดดีฝ่าตอนนั้น ตอนที่เราไม่ได้ เสริม NPK เลยเนี่ยมันการติดการหลุดร่วงเขาจะเยอะแต่อันนี้คือเขาติดแล้วก็จะมีรุ่นหลังออกมาอีก นี่ ถือว่าโดยรวมแล้วผมว่าก็ น่าจะโอเคนะสำหรับผมในแนวทางแบบนี้ เราประหยัดต้นทุนได้จริง แล้วไม่ต้องใช้ สารอาหารเสริมได้เลยเพราะอาหารเสริมอ่ะมันมีอยู่ ในตัวปุ๋ยในตัวมูลวัวในตัวแร่ในตัวจุลินทรีย์ในตัว NPK ครบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสรรหาแล้ว แล้วแค่ให้น้ำแล้วก็เติมอาหาร เนี่ยฮะผมก็จะใส่อย่างนี้ ดูดิที่มันใส่ไหม หลังๆเนี่ยผมเริ่มใส่เยอะขึ้นเพราะว่า เมื่อก่อนโซนหลังบ้านเนี่ย เราไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่โซนเนี่ยผมปล่อยเพราะผมลองหน้าบ้านก่อนนี่ผมมั่นใจแล้วหน้าบ้านผมโอเค เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านที่มันติด2รุ่นเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นโซนหน้าบ้านอันนี้มูซันคิงผมที่ผสมไว้ร่วงหมดเลย ยากอยู่นะมูซันคิงนี่ยังไม่เป็นแล้วเป็นปีแรกด้วย ร่วงหมดเลย <laughs> แต่ว่ามันเหลืออยู่ เมล็ดเดียวนี่ฮะ จะไปต่อได้แค่ไหนไม่รู้ต้องดูก่อนนะ แล้วก็จะมีชุดนี้นี่ ชุดหมอนทองของผมที่ รุ่นๆกับเขาเนี่ยฮะ อันนี้ในแนวทางของผมก็คือ พ่นฮิวมิก ก็คือน้ำหมักเนี่ยพ่นแล้วก็ จะเป็นสูตรแห้งแล้วก็ให้น้ำปกติ นี่ฮะลูกชุดนี้ไม่ได้ผสมเกสรแต่ชุดนี้ผมมองว่าถ้าความสมบูรณ์ของต้นมันดีเนี่ย การที่ทำให้เขาออกทรงสวยเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องผสมเลยเนี่ยมันได้นะ เนี่ยชุดล่าง นี้อันนี้นี่ผมป้ายอันนี้ผมเอาหมอนป้ายผสมเพราะมันอยู่ต่ำใกล้มือผมก็เลยป้าย นี่ยังอยู่เนี่ยเป็นมูซังคิงผสมหมอนทอง อันนี้2ลูกนี่อันนี้มูซังคิงผสม เอามูซังคิงมาผสมนี่ฮะอันนี้หมอนทองของเขาเองอันนี้พลอยจันทร์ออกเป็ดแล้วแต่ผมจะเอาไว้เขาติดอยู่อันนี้ร่วง นี่ฮะ แล้วก็มีด้านบน ด้านบนก็ประมาณนี้นี่ ด้านบนก็ บนยอดอีกต้นนี้สัก30กว่าลูกได้ เนี่ย โดยหลักการที่ผมทำเนี่ยคือ ช่วงที่เราทำดอกเนี่ยเราก็ ไว้หญ้ายกรกเหมือนเดิมไม่ได้ไปตัดไม่ได้ไปอะไรแต่ว่าเรา การให้น้ำเราจะให้น้อย คือว่างดน้ำทีแรกถ้าเขาออกก็ออกเลยชุดเนี้ยงดน้ำทีแรกออกแล้วมาออกรุ่น2เนี่ยคือให้น้ำปกติเขาก็ออกนะรุ่น2ของเขา นี่ฮะ นี่ดูให้ดูความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย ใบเขาประมาณนี้เลยนี่เขาก็แตกยอดมาตอน เป็นดอก เป็นดอก อยู่ชุดนึง แล้วก็ ค่อยๆเติบโตฮะ แล้วใบโหดำนี้เลยพ่นฮิวมิกที่ทำเองเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ยดูใบ นี่ฮะใบอย่างนี้เลย โอ้โหมัน คือมันไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> นี่ฮะ ที่ผมพ่นนะ นี่พ่นแล้วที่ทำเองออกมาอย่างนี้ตลอดเลยโอ้ดู เขียวปัดเลยอ่ะนี่ฮะ อันนี้หนามดำโอ้หนามดำปีหน้าผมว่าจะเอาละนี่ ดูหนามดำนี่ ฮะ นี่ครับ หนามดำปีหน้าว่าจะเอาดอกเอาลูกแล้วตอนนี้ก็บำรุงก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมสะสมไปทางดอกเดี๋ยวใกล้ๆก่อนนี่ แล้วก็หมอนทองต้นนี้ติดอยู่4ลูกร่วงไป พอมองแล้วความสมบูรณ์เขายังอาจจะยังไม่เพียงพอเราก็ค่อยๆบำรุงกันต่อ เพราะว่าเขาโซมาทีแรกแต่มันออกรุ่นหลังมาอีก เนี่ยออกมาอีกแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยที่สลัดไปแล้วก็กำลังจะออกมาอีก นี่ฮะ ออกมาชุดนี้ผมก็เอาไว้นะถ้าออกมาใหม่ นะเอาไว้ <laughs> ถ้ามันเป็นดอกหมดนี่เอาไว้อันนี้ตาดอกละ เนี่ยมันเดินมีนานะ อยู่ที่เราเติมความสมบูรณ์ตลอดเพราะอากาศมันได้อากาศมันร้อน แล้วมันก็สามารถจะออกได้ไม่รู้เหมือนกันนะก็ปีเนี้ยผมลองดูให้มันออก <laughs> ยังไงของมันก็ไม่รู้มันเป็นที่ธรรมชาติด้วยอากาศมันไม่เหมือนเดิม อันนี้ที่ติดเนี่ย แล้วก็แห้งอยู่ประมาณนี้เลยเนี่ย ไปดู นี่ฮะก็เป็นคลังอาวุธของผม อันนี้ก็เป็นตัวสูตรน้ำหมัก อะมิทิสคือน้ำหมักปลาทะเลผมเนี่ย3-4ถัง แล้วก็ตัวเนี้ยหัวใจเลยนี่ฮะ เราจะเรียกว่าฮิวมิกก็ได้ที่ตามที่เขาขายในท้องตลาดจะเรียกว่ากรดอะมิโนก็ได้จะเรียกว่าไคโตซานก็ได้เรียกอะไรได้ทั้งหมดเพราะมันคือจุลินทรีย์ มันคือธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลักเราไม่รู้มีมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่เราใช้กับทุเรียนมันออกมาให้เราเห็น อย่างที่ผมทำมาตลอดแค่นั้นเองก็คือไม่ต้องมีอะไรมากมีแค่นี้ทำแค่นี้ถามว่ายาฆ่าแมลงอยู่ที่เพื่อนๆอยากใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ใช้แล้วแต่แต่ผมไม่ได้ใช้ ถามว่ามีแมลงไหมในระบบนี้ถามว่ามีแต่น้อยถามว่าทุกระบบมีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเคมีอินทรีย์แต่ทีนี้มีมากมีน้อยอยู่ที่เราจะเอาอยู่ไม่อยู่แค่นั้นเองฮะแต่ในหลักการทำแบบเนี้ย การทำแบบในทางที่เราไม่ใช้ยาเคมียาฆ่าแมลงเนี่ย ถามว่าแมลงก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เสียหายตรงนั้นแค่นั้นเอง มันมีเป็นช่วงๆถ้าเราเข้าใจเติมอาหารเนี่ยเขาก็ ต้านกับแมลงได้เพราะฉะนั้น จะถามว่าระบบนี้ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงได้ไหมผมบอกไม่ได้ส่วนอื่นเขาอาจจะยังใช้แต่ส่วนผมไม่ได้ใช้แค่นั้นเองเพราะมันไม่มีอะไรไปเป็นกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะไปห้ามใครใช้ไม่ห้ามใครใช้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ เจ้าของสวน เจ้าของสวนมีความพึงพอใจ ในสวนเราเองว่าจะทำแบบไหนแต่ผมทำแล้วมันโอเคก็ได้เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือเป็นคลังอาวุธของผม นี่ ที่เตรียมไว้ด้วยอันนี้ก็ตัวเป็นแร่อะมิทิสของผม นะแล้วก็จะมีตัวปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ที่ผมเอามาผสมในชุดพวกนี้ แล้วนี้ก็เป็นตัวที่เตรียมจะทำมาใช้เป็นมูลวัวที่ซื้อมาแถวตราดเนี่ยแล้วอันนู้นคือ ทำสำเร็จแล้ว เราก็จะเอาออกมาใช้อันนี้คือสิ่งที่เริ่มทำเนี่ย7 วัน 7 วัน 7 วันพอเสร็จแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยเราใช้ได้เลยเปิดมาครั้งแรกแอมโมเนียหึ่มเลยเอาไปใส่ปุ๊บนี่ยาตายเลยนะแค่นี้ฮะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่ผมทำนี่แค่นั้นเอง ก็คือพามาดูทั้งหมดแล้วก็จะมี ตัวที่ หัว อาหารหัวตั้งต้นผมนี่แค่นี้ นี่อันนี้คือเคมีที่ใช้ยังอยู่นี่ฮะ เป็นก็คือเป็น NPK ที่เราเติมขึ้นไปอันนี้ตัวนี้จะใช้เยอะหน่อยตัว 4600 แล้วก็จะมีตัว824นี่2577 2577เนี่ยเราใช้ได้ตลอดเพราะว่ามันก็คือ633ของเราเนี่ยมากกว่า633ด้วยซ้ำนะ ก็คือเราไปทำเองแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เพียวอย่างนี้นะเอาไปผ่านหลักการของมัน คือเอาไปผ่านหลักการทำเป็นตัวสูตรแห้ง ตัวนู้นแค่นั้นเองจบเลย แล้วก็ในคลิปผมมีสอนทำอยู่แล้วแล้วตัวสูตรน้ำ ตัวฮิวมิกของเราเนี่ยถ้าเราขยันพ่น พ่นได้ทุกวันไม่มีการเฝือเพราะผมทำตั้งแต่ตอนออกดอกกระทั่งดอกบานกระทั่งหางแย้ไหมพ่นได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเฮ้ยมันเป็นใบแล้วมันจะไม่ออกดอกไม่มีฮะเพราะผมใช้หมดแล้ว ผมใช้มาตลอดเลยตรงนี้ แล้วคือมั่นใจแล้วตรงนี้ว่าเฮ้ยมันจบแค่นี้แหละ ในแนวทางผมถามว่าใช้ครบหมดไหมหมดเลย นะแต่ยกเว้นยาเคมียาฆ่าแมลงที่ผมไม่ใช้แค่นั้นเองนะ อย่างอื่นผมใช้ก็คือ NPK แต่ใช้น้อย นะแล้วก็ทำแนวทางตรงนี้ ถังเนี่ยผมทำไม่รู้กี่ถังแล้วถังนึงตกไม่กี่บาทฮิวมิกที่เราซื้อมาเนี่ย ผมจะตักตรงนี้ไปขายเป็นฮิวมิกก็ได้นะขายลิตรละ100เนี่ย5 ลิตรก็500แต่อันเนี้ยต้นทุนไม่ถึงนะต้นทุนคือขี้วัวกระสอบนึง ยูเรียโลนึงแค่นั้นเองแล้วก็ จะเป็นตัวสูตรลับเฉพาะของผมอยากรู้ดูในช่องได้เลยมีบอกนะแต่ผมไม่บอกในนี้แล้วขอให้ไปดูในคลิปแล้วกัน อันนั้นคือสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจริงจะได้เข้าไปแต่ถ้าเพื่อนๆมองผ่านๆดูผ่านก็ไม่มีอะไรเหมือนช่อง YouTube ทั่วไปที่กดผ่านกดผ่านแค่นั้นเองแต่ของผมทำให้เห็นแล้วจบแค่นี้ ผมคิดว่าไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วในการทำระบบต้นไม้ทุกอย่างเรามีที่อยู่อย่างที่บอก หลักการ3อย่างแล้วมีที่อยู่มีอาหารมีคนทำงานก็คือมีบ้านอย่างเราอะเราอยู่บ้านเรามีอาหารกิน เรามีเงินซื้อของจบแล้วชีวิตเรามีความสุขแล้วเหมือนต้นไม้อยู่มีหลักการอยู่แค่นี้แหละถ้าเราทำได้ไม่ต้องบอกว่าทำดินทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยสร้างที่อยู่เนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วที่อยู่ที่เรา อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยเราก็ต้องสร้างขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะสร้างดินสร้างนู่นสร้างนี่สร้างพื้นที่สร้างระบบน้ำสร้างอะไรเนี่ยคือสร้างที่อยู่ให้เหมือนเราอยู่บ้านอ่ะเราอยู่บ้านสบายยังไงถ้าต้นไม้เขาอยู่บ้าน ถ้าต้นไม้เขามีที่อยู่ให้จุลินทรีย์เขาอยู่สบายยังไงเนี่ยเขาก็อยู่แล้วในระบบของเขาเนี่ยก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ได้แต่ณ จุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเติมอาหารให้เขาเพราะว่าจุลินทรีย์เขาอยู่ในละแวกนั้นเขาไม่สามารถจะเดินออกไปหาอาหารได้เหมือนเราเราก็เอามาเติมให้เขาแค่นั้นเองก็คือ อย่างที่ผมบอกหลักการ3อย่างจบเลยไม่มีอะไรแล้วผมว่ามีแค่นี้จริงๆแต่นี้อยู่ที่เพื่อน จับจังหวะธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงจะเอาดอกช่วงจะ ขึ้นลูกแตกใบอ่อนอะไรเงี้ยถ้าเราเติมอาหารตลอดต้นนู้นแตกใบอ่อนอยู่นะผมก็เติมอาหารตลอดแตกใบอ่อนเนี่ยผมสังเกตว่าเขาจะค่อยๆแตกแล้วก็จะค่อยๆกลางไปเรื่อยๆลูกก็ไม่ได้สลัดอะไรตรงนั้นก็ถามว่าน่าจะอาหารเพียงพอเพราะฉะนั้นเราก็พยายามศึกษาดูแนวทางด้วย ผมก็ให้ได้แค่นี้ในแนวทางของผมมันไม่มีอะไรแล้วมันมีแค่นี้ ผมว่ามันโอเคแล้วสำหรับผมนะสวนอื่นก็ถ้าสวนใหญ่ๆ เขาอาจจะต้องพ่นยาฆ่าแมลงพ่นยา เพื่อป้องกันเพราะไม่งั้นผลผลิตเสียหายมันเยอะอันนั้นก็ว่ากันไปอันนั้นคือใช้ได้ไม่มีใคร